สวัสดีจ้าเดิกๆเดินๆบ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้าเดิกๆเดินๆมางมมาซาวอยู่ในครัวนี่ก็นี่แหละค่ะเดิกแล้วแต่อยากกินนะคะ นี่ค่ะเบิ่งค่ะนี่ค่ะอีหยังคะฮู้บ่คะ ปลาร้าหวานเนาะค่ะปลาร้าหวานกุ้งสดกินคู่กับแอปเปิลเขียวนะคะ เน้นๆกับที่น้ำจิ้มเลยจ้าเห็นบ่คะพี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะ นี่แอปเปิลเขียวปอกใหม่ๆใหม่ๆเลยพี่น้องเห็นบ่คะ แอปเปิลเขียวปอกใหม่ๆกรอบๆหน้าตาน่ากินแบบนี้ ลงมือลงไม้พี่น้องลงมือลงไม้พี่นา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 เดี๋ยวขอคุยแซ่บๆจักคำเดี๋ยวก่อนเด้อ มาเดิกๆเดินๆ ไทบ้านเขานอนแม่ไหย่น้อยสรรหาให้กิน4 ทุ่ม กะปิกะปิ บ่แม่นกะปิเด้อจ้ะ ปลาร้าหวานปลาร้าหวาน ปลาร้าหวานกุ้งสดดูสิอุ้ย น้ำลายแตกข้นๆเลยนี่ดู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 เพีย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  แซ่บนัว คุย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ฮะ แซ่บแซ่บแซ่บ แอปเปิลเขียว สำมักบักพริก <coughs> สำรักพริก <coughs> สู้ตายคือเก่าแล้วค่ะ <coughs> ยำถึกพริกค่ะ แซ่บ หอม หวาน นัวปลาแดก ยำถึกกุ้งพร้อม ส่วง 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 แพ้ท้องค่ะพี่น้อง แพ้ท้อง เนาะ ส่วงวะ ส่วงวะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เอา พูดละคำสองคำพู้นนะ อ้าปาก อ้าปาก อ้า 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 กุ้ง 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 โอ๊ย แซ่บหลาย สู้ตาย แซ่บหลาย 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 แซ่บแฮง กรอบแซ่บโพดโพ เฮ็ดให้คนอยากนำเด้อ น้ำลายแตกนำนะ เอา มาเนี่ย เข้ากัน เข้ากัน แอปเปิ้ลเปรี้ยวกำลังพอดีกิน กรอบ แซ่บหลาย เดี๋ยวไปเอามีดมาซอยหอมอีกก่อน แซ่บเข้ากัน บักเงิน อัน บ่ซื้อดอกเด้อบักม่วง เสียดายเงิน อยากกินบักม่วงก็สิกินบักแอปเปิ้ลเขียวเอาล่ะค่ะพี่น้อง แม่ไหย่น้อย กินตามกำลังทรัพย์เนาะ แซ่บ กำลังสับเฮา แซ่บ กรอบ เข้ากันอย่างดี พี่น้องลองซื้อกินเบิ่งเด้อ บักแอปเปิลเขียวเด้อจ้ะเด้อ เอาหน่วยสดๆ ใหม่ๆ มันแซ่บแซ่บ คุยกันกับอันนี่ค่ะ กำลังตักมันอยู่ค่ะ นี่ใส่หอมเพิ่ม เข้ากันคัก หอม ถืกพริกแน่ ถืกกุ้งแน่ ถืกหอมแน่เนาะ ถืกความหั่นแข็ง ซื้อมั่ง แซ่บ หน่วยบ่กี่ตังค์ บ่มีความสิเว้า บ่มีความสิเว้า น้ำหูน้ำตาไหล ยำถืกหอม แต่ว่ามันก็แซ่บเนาะ ส่วง ส่วงเลยล่ะค่ะ โอ้ย น้ำแตก น้ำแตก หูน้ำตา อากาศมันอือคือ อือคือ มันหนาวแล้วก็มันยุมันยิ อยากกินอีหยังเผ็ดๆ ส้มๆ ซะแล้วบาด กินแล้วก็ส่วงตั๊ว ยำถืกพริกก็พอแฮง ยำถืกหอมบาดนี้ สุดยอด คำสุดท้ายค่ะ คุ้ยมันได้เครื่องครบจังซี่มันจั่งแซ่บ เอาเผ็ดเบิ่งเด้อ จะไปนั่งเบิ่งทีวี เบิ่งหนังเรื่องอันนางอายอยู่ แล้วไปกินต่อในห้องนอนนะคะ แล้วรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ